อ่ะต่อไปฝ่ายหญิงอ่ะโอ้โหมายืนข้างหน้าเลยยืนข้างหน้าเลย
อ่า ด้านหน้าเลยดีกว่า
อ่ะ ซื้ออย่างไง
อันสวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงยุพินนันทวิบูลย์ค่ะ
โอ้
อยู่แผนกเซลล์ค่ะ อันค่ะกับขอคะแนนเสียงนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ อันสิฝากกับบ่ได้ฝากอีหยังค่ะ กับฝากงานแอดเนี่ยเด้อค่ะฝากงานแอดงานอีเวนต์เนี่ยเด้อค่ะ
มา โอ้โหมาในเงาคุณทอง โอ้ย ลูกหล่าเอ้ย มาต้องเปิดโปรเจกต์ให้เขาดูกันเลยเหรอ เรื่องโปรเจกต์หญิงยุพินนะคะฝ่ายเซลล์ค่ะเซลล์ไหนเซลล์ นะคะ ฝ่ายเซลล์นี่ขายทุกอย่าง โดยเฉพาะหน้าตานี่ขายหมด นะต่อไปฝ่ายชายค่ะโอ้โหบางค่ะคงไม่ข่มขืนข่มขืนกันไหมถามก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บางขวางเราคิดว่านายคงไม่เอาพวกมาข่มขืนเรานะ เราบอกได้เลยว่าเรารอ อ่ะโอ้โห อย่าเอ้ยจะงัดจุดสองห้อยมาคุยกับเราหรือเปล่าไม่นะ อ่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ผมชื่อ เด็กชายปัญญาคงชัย แผนก engineer ครับ
Engineer ค่ะ โอ๊ยไหนอ่ะ โอ๊ยเมื่อกี้เห็นวัตถุตรงนุ่นแวบๆคืออะไร มันคืออะไรเมื่อกี้ พกแหนมมากินด้วยเหรอ
ขนมปังนิดหน่อย
ทำไมอะคุณนี่ เดี๋ยวกับข้าวไม่พอกินเหรอพกแหนมมากินด้วย แล้วมันไม่ใช่แหนมมาธรรมดาแหนมต้มจิ๋วอะ เจ็บใจตรงนี้ ที่เห็นมาตรงที่แหนมใหญ่เลยคือคิดตลอดเวลาว่าควรจะเป็นแหนมอันใหญ่แต่ไม่ใช่นะ อ่ะโอเคโอเค นะ อ่ะโอ้ยมันข่มขืนแล้วแน่ นะอ่ะเด็กชายปัญญา อยู่แผนกอะไรนะ
Engineering
อ่ะ
Engineer
Engineer นะ engineer นะคะขอคะแนนเสียงหน่อยเร็วขอคะแนนเสียงจากบางขวางทุกท่านหน่อย
ขอแรงใจทุกแผนกเลยครับ
สุดยอด โดยเฉพาะบางขวางคอนแวนต์นะ